สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ นี่อัยู่กับช่อง
บ เจมากะเฮีย
เจมากะเฮีย
วันนี้เรามา react อะไรกันคะ
คินพอร์ต
KinnPorsche The Series ชื่อไทยว่าอะไร
ใช่ หุย รักสุดท้ายอะไรวะรักคนรักโคตรร้ายสุดท้ายโคตรรัก
รักโคตรร้าย
เอ
เออ
เออ
อ
ซึ่งเป็นซีรีส์ที่แบบ เฮ้ย น่าจับตามองกว่าที่คิด เรา
ใช่
จริงๆต้องบอกว่าเรื่องนี้เราเคยอ่านนิยายมา ซึ่งผู้เขียนเนี่ยคือคุณ Daemi เนาะ คือเขาก็จะแบบเขียนลงลิสต์อะไรมั้ง เพราะว่าเราอ่านจากลิสต์อะไร เราไม่รู้ว่าเขาเขียนจากช่องทางไหนบ้างอาจจะทันอาจจะทันวลัยด้วย
ที่ที่
อาจจะลงทันวลัยด้วย
เออ
เออ ก็คือก็เป็นเรื่องแนวมาเฟีย
มาเฟีย
ซึ่งปกติอ่ะ คือแบบซีรีส์วายไทยอ่ะ คือเราจะเห็นแนวพวกแบบนักศึกษาเนอะรักๆแบบนักศึกษาหรือว่าเออนักเรียน
ไม่ค่อยเออ นักศึกษา ช่าง
เออ
แบบว่าจะเป็นพวก
อะไรอย่างเงี้ย
มันแนวแนว
วิศวงวิศวะ
วิศวะ อะไรอย่าง
แนวแนว
เออ
เงี้ย
อันนี้แบบว่ามาแนว
ใสๆเนาะ
เออ อันนี้มาแบบมาเฟีย
แปลกแนวมาก
ใช่คือแล้วแบบในตัวในตัวนิยายเองเนี่ยก็เป็นเรื่องราวที่แบบเข้มข้นคือมาเฟียแบบว่าหูยบู๊แบบถึงใจมากเลยตัวพระเอกกับนายเอกเองเนี่ย ซึ่งก็คือตัวพระเอกเนี่ยก็คือคิน
อืม
อืม
แล้วตัวนายเอกเนี่ยก็คือพอช
อืม
ซึ่งทั้งสองคนก็สู้แบบเก่งทั้งคู่เลยอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็คิดว่า
อ่า
หูมันจะออกมาเป็นยังไงวะซีรีส์ถ้าทำไม่ถึงคือมันบ้งเลยเฮียโจนึกออกไหมเพราะว่าแนวมาเฟียเนี่ยมันยากนะ
ใช่
ทั้งทั้งแบบว่าทุกอย่างไม่ต้องร่ำรวยอะ่ะ คือแบบ
ใช่
เออ
โอ อาหรูหร
แล้วมาทำเป็น
แล้วแล้วภาพ
า
แล้วมาทำเป็นซีรีส์วายด้วยอ่ะ
เออแล้วเรานึกไม่ออกเลยว่า
เรานึกไม่ออก เรานึกภาพไม่ออกจริงๆนะ
ต้องได้งบเบอร์ไหน
ใช่แล้วภาพลักษณ์ของมาเฟียมันต้องต้องได้อ่ะ
มันต้องได้เนอะ
เออ
แล้วมันต้องแบบต้องถึงอ่ะ
เออ
ต้องทุกคนแสดงอ่ะก็ต้องถึงด้วย
อืม ใช่ความสามารถแล้วก็ฉากเชิงการ movement อะไรต่างๆก็ต้องถึงด้วย
อืม
มาดูกันเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะทุกคน
ไป
โอ้
โอ้โหอโปปะ
เออ
อโปเล่นเป็นใครอ่ะ เป็นพอชเหรอ
เฮ้ย เราชอบ mood and tone นี้นะ
เฮ้ย production ดีนะ
อืม
ช่วยกูด้วย
อ่ะ เนี่ย เห็นไหมตามที่เราบอกเลย
ห้าหมื่น
เฮียเลขสูงมาก
ได้
ห้าห้าหมื่น
จัดให้
เฮ้ยกูชอบอ่ะ
ชอบมาก แบบ
หุ่นบึกมากอ่ะ
เฮ้ยมึงดี
เฮ้ยมึงฉากบูดีมาก
ไปเว้ย
วิ่ง
มันมีอาวุธไง
เออเดี๋ยว
ค่าจ้างกู
มึงรับบัตรเครดิตไหม
นี่มึงกวนตีนกูเหรอ
มึงเอานี่ไป ถ้าของปลอมมึงเจอกูแน่
กูชื่อคิน มึงชื่ออะไร
กูชื่อ
ไอ้พอด มีคนมาตามหามึงว่ะ
ใครวะ เชี่ยไอ้ซองใครทำมึงวะ
ลูกน้องมันเรียกว่าคุณคินคุณคินอะไรของมันอะ
เลือดเลือดปลอมไปไหน
นี่มันรุ่น super limited edition เลยนะคงทั่วไปนี่หาซื้อไม่ได้หรอกนะ
สรุปได้เท่าไหร่เฮีย
แสดงว่าของจริง
หรือว่ามันมาทวงนาฬิกาคืนวะ
เฮ้ยระเบิดลงอีกแล้วกู เฮ้ย เฮ้ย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 ไอ้พอด มึงอย่าเพิ่งเข้าไปตอนนี้เจ๊หยกกำลังเดือด
เดือดเรื่องอะไรวะพี่
เละอีกแล้วร้านกู
เอ้ย คนนี้เล่น อะไรนะไป
เออ
ไอ้พอด กูไล่มึงออก
ร้านเละ
ไล่กูแต่ที่มออยู่ที่ทำงาน
เฮียโคตรโคตรแมนอะโคตรไฟอะ
เช่ มึงรีบปิดไฟแล้วห้ามออกไปไหนเลยนะเว้ย
อ๋อมีน้องชื่อปอเช่
ตัวเองชื่อปอส
เออ
ไอ้เหี้ยมันคือออกคล้ายๆกันปะ
ต้องทำขนาดนี้เลยเหรอวะ
เอาอันนี้ก็เกินไป
มึงต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ
ก็บอกให้ซ่อน
ก็เฮียบอกให้ผมซ่อนอ่ะ
ไอ้พอส มึงต้องช่วยกูนะเว้ย
อ๋อคิน
บ้านเนี่ยเป็นของกูละ
มึงต้องการอะไร
มาเป็นบอดี้การ์ดให้กู
ง่ายๆอย่างนี้เหรอ
เชื่อบ้านอลังการขนาดนี้ แถมจ้างบริการเยอะชิบหายแค่แม่งเวอร์สัตว์ มึงต้องทำเรื่องเฮี้ยแน่เลย
มึงมัน
ไม่มีวันเป็นบริการให้มึงเลยเคน
เดือนละแปดหมื่น พอไหม
เฮ้ยรุ่นใหญ่เลย
พอครับ
ลูกชายบ้านนี้แม่งต่างกันคนละขั้ว คุณหนูแทนคุณชื่นชอบซีรีส์เป็นชีวิตจิตใจ
มึงพระเอกกันตายปะวะฮะพระเอกกันตายปะวะ
เราบริการเลยได้รับความบันเทิงเต็ม
ๆนี่มึงบังอาจไปตั้งใจดูเหรอ
ส่วนลูกชายคนเล็กของบ้านชื่อคุณคิม
กลับมาแล้วครับคุณคิม
ชอบทำให้พวกบริการขนหัวลุกไปหมด เขาเหมือนคนหายสาบสูญ
อ๋อ คุณคิมมาเปลี่ยนรถ
สุดท้ายคุณคินภายนอกดูเป็นคนเย็นชาก็จริงแต่แท้จริงแล้วเป็นคนฉลาดรักพวกพ้อง และมีความเป็นผู้นำสูงมาก มึงโชคดีแล้วที่ได้เป็นบอดี้การ์ดให้กับคุณคิน ต่อไปคุณคินน่าจะเป็นผู้กุมอำนาจทั้งหมดของตระกูล
มันถึงได้บ้าอำนาจงี้
ไปชงกาแฟมาให้กู
กูไม่ทำ
มึงต้องทำ
กูไม่ทำ
งั้นกูทำเอง
โอ้โห
บริการหรือพ่อมึงวะโหดชิบหาย
ตลอดนะ ให้อภัยแล้วกัน
กลีน
ทำไมต้องเป็นมันด้วยปะ
นอกจากฝีมือแล้ว
นักแสดงรุ่นใหญ่
มันยังมีเบื้องหลังที่เกี่ยวข้องกับตระกูลของเรา ตอนนี้ศัตรูเริ่มเคลื่อนไหว
โอกาสของเรามาถึงแล้ว
ปัญหาเดียวของเราตอนนี้ คือบริการคนใหม่ของคุณชิน
มันเป็นใคร ที่แท้ก็คนสำคัญนี่เอง งั้นมึงจัดการมันได้เลย
เก่งทั้งคู่เลย
ป้า เราต้องทำแบบนี้จริงๆหรอ
โอ้โห มันมีตระกูลหลักกับตระกูลรอง คินคือเป็นตระกูลหลัก
ใช่
อุ้ย
มึงบ้าไปแล้วคิน ถ้ามึงตายไปกูก็ซวยดิวะ
คืนนี้ อยู่เป็นเพื่อนกูได้ไหม
กูทำทุกอย่างเพื่อมึงนะเว้ยเช่
ถ้าเฮียทำทุกอย่างเพื่อผมอะเฮียต้องฟังที่ผมพูดดิ เรามีกันอยู่แค่สองคนนะเว้ย แล้วถ้าเฮียเป็นอะไรไปขึ้นมา แล้วผมจะอยู่กับใครอะ
โครงหน้าเขาคล้ายกันอะ
แต่ขอโทษดูจีน
ผมจะไม่ให้อภัยเฮียเลยแล้วผมจะ
กูสัญญา
คนละพ่อคนละแม่ก็ได้
กูจะไม่เป็นอะไร
กูรู้ว่ามึงก็รู้สึก
และเก็บเสียง
มันใช่เวลาไหมเอ้า
โอ้ยอย่ารักแล้วอ่ะโอ้
ไม่ใช่เวลาไหมฉันชอบถามเมื่อกี้ มันได้
ชอบเท่มากเท่มาก location ดีเท่มากอ่ะ
กูบอกแล้ว วงการนี้เข้าและออกยาก
วงการไหนวะ
วงการมาเฟีย
ก็วงการวายเนี่ยกูเข้าปุ๊บแล้วกูออกไม่ได้เลย KinnPorsche The Series รักโคตรร้ายสุดท้ายโคตรรัก
พี่ต๋องเป็นสายฮาใช่ไหม
พวกมึงทำเหี้ยอะไรกันเนี่ย
ป้าเงียบดิ ก็ นี่มันท่าอะไรวะเนี่ย
มึง มึง อีตอง
เฮ้ยแก
เฮ้ย
เมื่อกี้
อี
ปลอมไปเหรอ
โอ้ยอีสัตว์เลยไม่ได้ทันตั้งตัวเลยอ่ะ
ไม่แกเมื่อกี้ดีมาก
แต่ดีจริง
แกคือ
แค่ teaser ก็คือเก้านาทีกว่าแล้วอะ
เฮ้ยแต่แบบอยากรู้แต่เอ้ยแต่เขาเขียนว่า official teaser เนอะมันไม่ใช่ pilot ใช่ไหมมันมา
ไม่ใช่ไพลอต
มันมาจากภาพจริงๆใช่ไหมอะทุกคนถ้าเกิดใครรู้คือเมนบอกเราด้วยนะเฮ้ยแต่คือที่ดูเมื่อกี้ดีมากเลยเนอะ
ภาพดีเสียงดีซาวดีแบบดีหมดเลยอ่ะ
เอามึงเข้าใจเขาว่าไปสุดปะ <laughs> มาเฟียตระกูลมาเฟียคือไปสุดจริงนะเว้ย
นักแสดง
คือทำออกมาได้ตรงตามนิยายมากๆเลยคือแบบอย่างนี้เลยอะที่เราจินตนาการเอาไว้อะคือแบบฉากบู๊อะมันจะต้องแบบต้องมันมุมกล้องต้องได้เหมือนของเกาหลีอะเออมันต้องแบบ
เออ แต่อันเนี้ยคือฉากบูเขาดีนะ
เออดีแล้วคือเรารู้สึกได้เลยว่าตัวคินกับตัวพอร์ตเองอะคือเก่งอะคือคือเป็นคนที่แบบเก่งจริงๆอะ
cast มาดีมาก
อืมแคสมาดีมากแบบว่า เหมือนจะเป็นเมะชนเมะอีกแล้วไหมก็คือเหมือนลุคภาพลักษณ์ก็คือดูผัวทั้งคู่อะทุกคน ทั้งตัว
มึงเข้าใจคำว่าแมนแมนเข้าใจไหมนั้นแมนแมนเออ
นัก เออนั่นแหละเมะชนเมะไงนั่นแหละ
แต่กูชอบฉากไว้ที่แบบว่าที่แบบ
ช่างไหน
ยิงยิงกันอยู่อย่างนี้หรอแล้วก็มาจับ
เออหลังเสาใช่ไหม
อ้าว
โอบโอบ
เฮ้ย
เออ
อยู่หลังเสา
แล้วก็คืออยู่ดีๆคือพี่คินพี่คินก็เหมือนแบบ
มึงก็จะ ยิงกันอยู่จ้า
แล้วพี่พี่คินเหมือนอารมณ์ขึ้นอะ กูกูงงเฮ้ยรักระหว่างลบไม่ได้ปะ
แล้วแล้วฉากตอนที่แบบว่ายิงปืนออกมาทั้งคู่อ่ะ
ก็ไม่โอบเนาะ
เฮ้ย
อยากไอ้เชี่ยฉากแม่งเวอร์วังดีชิบหายเลย้อะคือแบบ
มัน มันได มันได้มากอืม
คือไปสุดคือเบียวสุดอย่างนี้เลยทุกคน
สุดยอดมันสุดยอดมาก
ดีดี
คืออันนี้เป็นค่าย production ไหนทำนะฟิล์มมาเนียเนอะ
ปีปีมาเนี่ย
ฟิล์มมาเนีย
รู้สึกว่าจะใหม่ใหม่เลย
จากจากที่เราหาข้อมูลมา
ใหม่ ใช
ค่อนข้างใหม่
่
ไม่เคยได้ยินไม่เคยได้ยินด้วยนะ
เดี๋ยวเมื่อกี้เราก็
อืม
ที่เรารู้จักมินนักแสดงที่เรารู้จักก็มีรุ่นใหญ่เนอะทั้งแบบที่เรารู้รู้จักกันแล้วเราก็
ทั้งสองคนใช่พี่พีททองเจือแล้วก็อีกคนหนึ่ง่ฉันจำชื่อไม่ได้ว่าชื่ออะไร
ใช เออฉันก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกันแต่ว่าเราเรารู้จักกันแหละแบบว่าเราเห็น
อืมอืมอืม
ผลงานละครไม่รู้กี่
เออเราเห็นเราเห็น
อืมใช่
ช่องแหละ เออแล้วก็ ตัวพระเอกเนี่ยคือชื่อถ้าชื่อไมค์ก็คือเราอะเราอะรู้จักเขาจาก
ชื่อไม้ จากอะไร
จากพวกที ที ยู Sexy Boy อะ พวก ที ยู Sexy Boy จุฬาคิวบอยไม่แน่ใจว่าอยู่
อ๋อเหรอเขาอยู่จะอยู่เพจ เพจแบบนั้นเหรอ
ที ยู Sexy Boy หรือว่าจุฬาคิวบอยน่าจะ ที ยู ตอนนั้นนะช่วงนั้นคือเพจคิวบอยมันดังอะ
ภาพ ภาพลักษณ์น่าจะเป็นทียูแหละ
อืมผัวเนาะเฮ้ยแต่พี่ไมค์อะพี่ไมค์ดูแบบสุภาพมากๆคือเป็นคนที่แบบสุภาพคือเป็นผัวแต่เป็นผัวสุภาพอะมึง
<laughs> ซบหัว เข้าใจ
เออจริงๆแล้วคือแบบ
อืม
พี่ไมค์ที่เล่นเป็นคินอะ
อืม
ส่วนอาโปเนี่ย
ก็ก็เห็นกัน
ไม่ใช่คือเขา
คุณคุณไหมคะทุกคน
อยู่เออเขาเป็นนักแสดงช่อง
คุ้น ใช่เขาเป็น
ช่อง
สาม
นักแสดงใช่
สามใช่ไหม
แต่แต่น่าจะหมดสัญญามั้ง
ใช่
ไม่งั้นมันจะมาเล่นได้ไงเนอะ
เอองั้นไม่น่ามา
ใช
ว่าจริงๆช่องสามอ่ะค่อนข้างเคร่งเนอะคือมันจะ
เล่น่ได้ ใช่
อืม
เหมือนถ้าเซ็นแล้วอ่ะเหมือนมันจะไปเล่นกับช่องอื่น
ไม่ได้
ไม่ได้
ใช่ และอันนี้แค่เปิดตัวมาแค่ไม่กี่ อันนี้หนึ่งวันที่ผ่านมาแต่ว่าก่อนที่เราเปิดตัวมาสามสามสามชั่วโมงสามชั่วโมงก่อนที่เขาเปิดตัวมาคือติดเทรนแล้วนะ
ยอดวิว ยอดวิว ใช่ติดเทรนติดเทรน
ติดเทรนเลยนะ
Twitter แบบ
เราเห็น
ดุดือดมากเลยนะ
ไม่คิดเลยว่าเขาจะทำได้ออกมาถึงขนาด
และ production ที่เขาร่วมอ่ะคือดีมากเลยนะ
เออคือแบบคาดหวังแบบอยากดู
อยากดูใช่ใช่
เต็มๆเลย
รวยก็คือรวยแบบรวยเลยอ่ะ
คือแบบดูดิคือแบบอย่าง location ที่เป็นบาร์เป็น
อืม
ผับแบบแสงดี
ดี
ดีมากอะไรเงี้ยแล้วฉากบู๊อะทำได้ดีแล้วแบบมีตระกูลหลัก มีตระกูลรองที่เขาแบบไม่ถูกกัน
ใช่
อะไรเงี้ยแล้วอยากจะบอกว่าไอ้ character ที่น่าสนใจอะคือ ตัวพี่ต๋อง
อ่า
แทนคุณ
เออกูกูงงมาก
คือ character ตัวเนี้ยคือปัญญาอ่อนมากทุกคนคือมันแบบจริง ๆ ทุกคนถ้าทุกคนอ่านอะทุกคนจะรู้สึกว่า คือเป็นสีสันของเรื่องคือแบบต้องเล่นให้มันแบบ
เข้าถึง
ไร้สาระไปเลยอะต้องเข้าถึง energy ไม่งั้นมันไม่ฮา
อืม
ซึ่งเราอ่านนิยายไปเรายังขำเลยอะเออเราต้องดูต้องดูนะว่าซีรีส์ว่าพี่ต๋องอะเขาจะแบบ
จะเล่น
ยังไง
เล่นออกมาได้ฮาหรือเปล่า
แต่เท่าที่เธอเธออ่านนิยายมา ทั้งสามคนอะมี character และนิสัยเป็นยังไง
ก็อย่างที่เขาบอกใน teaser เลยว่าคุณคินน่ะเขาก็จะเป็นคนที่แบบเหมือนนิ่งๆเนาะเหมือนเย็นชาแต่ว่าจริงๆเขาเป็นคนดูแบบเจ้าเล่ห์อะฉลาดอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นคนร้าย
อืม เป็นนักวางแผนใช่ไหม
ใช่เป็นนักวางแผนแล้วก็เขาก็จะมีความสัมพันธ์อะไรกับคนอื่นอะไปทั่วอยู่
อย่างที่เขาบอก
อย่างที่เห็น
อ่า
ซึ่งน้องพอชของเราก็แบบ นี่ก็ไม่ได้ spoil นะแต่ก็
เป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่า
แอบทุกคนก็เห็นใน teaser แหละแอบแอบแบบเขาจะมีความดราม่าเขาจะมีความเหมือนเสียใจในแววตาที่แบบว่าเห็นคินเป็นแบบเนี้ยคือเป็นคินเป็นผู้ชายที่ไม่ควรตกหลุมรักอะ
อ่า
เพราะว่าเราเจ็บแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
เออแล้วส่วนตัวคิมตัวคิมอ่ะก็เป็นเป็นน้องคนเล็กใช่ไหมของบ้านก็คือเขาก็เป็นคนที่แบบ
นิ่งๆ
เออ นิ่งๆไม่ค่อยไม่สนใจอ่ะ คือไม่สนใจอะไรเลยอ่ะ คือแบบว่าบทก็คือแทบแบบมันไม่เหมือนไม่ได้เน้นบทคิมอะไรมากอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออที่ฮ่าๆแบบที่เราโฟกัสมากๆก็คือแทนคุณนั่นแหละใช่เออ
แทนคุณ
แต่ฉันตลกจริงนะแทนคุณ
คุณนะน่าดู
ซึ่ง แล้วซึ่งเป็นพี่ต่องเล่น
เออเมื่อกี้อาจจะถ้าเกิดว่าใครยังแบบดูตัวละครไม่ทันว่าแบบมีใครบ้าง คือเราไม่รู้จักทุกคนนะ เรามาดูคลิปนี้กันดีกว่า คือคลิปเปิดตัวนักแสดง KinnPorsche The Series รักโคตรร้ายสุดท้ายโคตรรักนะคะ ไปดูกันดีกว่า เนี่ยทุกคนมันดูใหญ่ไปหมดเลยอ่ะ
เอามันอลังการเนาะดูดิ
คินรับบทโดยภาคภูมิร่มไทรทองพี่ไม้พอชรับบทรับบทเวกัสเนี่ยคนเวกัสเนี่ยคือเป็นตระกูลรอง
เพชร
พีทป่ะ
พีทเหรอ
นี่แทนคุณพี่ต่อนี่ ปอร์เช่คินน่าจะเขาคู่กันเหรอ เขาจะมี moment something อะไรบางอย่าง อุ้ยเขาทำไมคลิปเปิดตัวเขาดีจังอะ
อลังการเนาะ
ดูดิ
คลิปเปิดตัวเขา
กูขนลุกเลยเนี่ย
ทุกคนดีไปหมดเลย
เขาต้องทำดีขนาดนี้ป่ะกูถามจริง มันเกินไปนะบางที อ๋อนี่ไง
ตอนที่แคส
เขาแคส
อุ้ยทานโทษเก็บเบื้องหลังมาดีขนาดนี้ได้ยังไงอะ ละมินนะ โอ้โหคุมโทนแม้กระทั่งเบื้องหลังเหรอ ทุกคนใส่ดำหมดเลยจ้า
ดำขาว
อ๋อดำ
คนไหนคือนักเขียน
คุณแดนนี่ คนไหนอะ
สไปสไป
โอ้ ดำแดง อุ้ยแกเท่ยันกระดาษอย่างนี้ก่อน
คิน
เนี่ยผมกำลังจะบอกนะว่าวันนี้ พอชอะแต่งตัวน่ารัก
แล้วก็เป็นอีกวันที่พีทรอดไปได้
ครับ
ถ้ามึงร้องอีกคำหนึ่งนะเดี๋ยวกูจะเอาแฟ้มเนี่ยฟาดหัวให้มึงติงต้องกว่าเดิม
อันนี้เล่นเป็นน้องเออ
แต่น่ารัก
เราได้รับบทอะไรคะ
วันนี้ที่เขาให้มา
สวยมาก
พอส
แล้วคือเขานั่งคู่ ตั้งแต่ต้น
มึงเห็นกูเป็นอย่างนี้แล้วมึงสนุกใช่ปะ
โอ้ยเขาต้องเดินมากดกันเว้ย
ว่าเลือก
เออว่าแบบ
ผ่านไหม
เออเฮ้ยอย่างนี้แม่งลุ้นมากเลยนะคือเดินมากดให้เห็นเห็นอย่างนี้เลยอะ
เออเจ๊ครับพอดีผมมันเป็นเวลาทานชาของผมอะเออ แต่ว่า ถ้าผมไม่ดื่มมันจะรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเอางี้งั้นผม เอาได้เลยครับ
นี่ป้าที่คนนี้ป้าที่เป็นผู้กำกับป้าเฮ้ยนี่พี่ไมค์
ถ้ามึงรับไม่ได้ มึงก็ออกไป ปกติไม่ค่อยขายเสียงขายลีลาอย่างเดียว
ได้
เดี๋ยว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 ขอขอ
คนนี้ดูมีเสน่ห์ พี่ต้น กูรู้แล้วว่าทำไมได้บทแทนคุณ
ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นมากเนี่ยผมพูดลิ้นพันไปหมดแล้ว ดีใจด้วยที่ที่ที่กรรมการเห็นเราเป็นตัวละครจริงๆขอบคุณครับ
ฝากเป็นกำลังใจเชียร์ให้ด้วยนะครับก็ทำเต็มที่ต่อไปครับถ้ามีโอกาสก็ติดตามซีรีส์นี้
พี่มายเป็นคน
ไปเรื่อยๆนะครับ
ดูนานๆ
ก็ฝากเนื้อฝากตัวแล้วนะครับบิว เค พี ศูนย์สองหกนะครับก็จะทำให้เต็มที่ครับแล้วก็ทำให้เต็มความสามารถครับผม
อ๋อพี่บิว
Anyway ผมเล่นบทไหนก็ได้ที่มันเข้ากับผมและผู้กำกับคิดว่ามันโอเคอะไรอย่างเงี้ยครับขอให้ได้เล่นขอบคุณมากครับ
จะพยายามทำให้ดีที่สุดครับ
อู่อโปโอ้โห
มึงมึงมึงปัดแท็กนี่คือได้บทเลยใช่ไหม
ใช่ได้เลยมั้ง
หรอ
เข้ารอบไปเลยได้เลย เมื่อกี้ออกมาแจ้งข่าวกับแฟนคลับแน่เลย เฮ้ยดีอ่ะทุกคน
มันเกินเหตุแล้ว
เออเมื่อกี้ทุกคนเราก็ดูคลิปเปิดตัวนักแสดงกันไปแล้วเนาะแต่ว่าด้วยความที่เราสงสัยมากว่าเฮ้ยคือ Filmania คืออะไรวะเราผู้กำกับอ่ะเขาเป็นใครวะเขามีผลงานอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่คือเรา search หาไม่เจอนะไม่รู้ว่าเราโง่เองหรือเปล่าแต่เราไปเจอคลิปหนึ่งซึ่งเป็นการเปิดตัวผู้กำกับ ซึ่งเราหาทางทีวีไม่เจอเนาะเราก็จะดูในนี้เดี๋ยวเรา insert ขึ้นตรงนี้มาดูกันดีกว่าทุกคน
สวัสดีครับพี่วูดดี้
สวัสดีครับ
ทาง Filmania ขอเปิดตัวผู้กำกับพี่วูดดี้อยากได้แบบไหนครับ
งั้นเหรอ พี่ว่าไม่ต้องดีกว่า
ไม่ได้ครับพี่เปิดตัวผู้กำกับทั้งทีผมว่าเอาใหญ่ๆดีไหม
ใหญ่จริงอลังการมาก
พงชัยพัฒน์เศรษฐนันท์พี่วูดดี้ ชื่อนี้เราคุ้นๆอยู่นะ
ใหญ่ไปอะครับ
เอ่องั้นเอาไงดีครับพี่
ถ้าต้องทำจริงๆพี่ขอแบบเท่ๆเลยเพราะซีรีส์ของเราอะเท่
ได้ครับ
เท่ไปไหนอะ
มึงเท่มาก
โหเท่ไปเอางี้ดีกว่าพี่อยากได้แบบ emotional หน่อยอะที่เห็นแล้วแบบขนลุกเลย
จัดไป
emotional ตัวขนลุก
นี่ขนลุกไง
หนาวใช่ไหม
หนาว
เอลซ่าไปอีก
เออเอาอย่างนี้เลยเหรอ
เอางี้ผมว่าแค่นี้ก็โคตรเท่แล้ว
Filmania
อืม The Sense KinnPorsche The Series
รักโคตรร้ายสุดท้ายโคตรรัก
อืม เท่จริง
จริง
ไม่ต้องอะไรมาก
เออ
เฮ้ยทุกคนคือแบบมันต้องมีเปิดตัวผู้กำกับด้วยอ่ะเอ้ยคือขยันมากทำไมขยันทำขนาดเนี้ย
มึง ขยันทำมากเลยนะ
ไม่แต่เขาก็ให้เกียรติผู้กำกับนะ
คือ เออจริง
เออ
พี่วูดดี้คือใครชื่อนี้คุ้นๆอยู่เนาะธรรมพงษ์ชัยพัฒน์วูดดี้ชื่อนี้คุ้นจริงๆ คุ้นแบบเหมือนเคยได้ยินมาแล้วอะเขาชื่อวูดดี้เนี่ยแหละ ทุกคนผู้กำกับก็คือ เราก็มีข้อมูลเขาแบบไม่ค่อยพอเนาะแต่เราคิดว่าเขาน่าจะเคยพวกกำกับ
ภาพยนตร์หรือหนังสั้นอะไรมากันมาก่อน
ภาพยนตร์หนังสั้นอะไรอย่างเงี้ยมาก่อนแหละ ก็แต่ว่าซีรีส์วายอะคือเราก็เพิ่งเคยเห็นชื่อนี้เนาะ
อืม
อืม
ไม่เคยเห็นชื่อนี้เลย
ก็แต่เท่าที่ดูก็คือดีมากเลยอะทุกคน
ดี ดีจริง
ถ้าเกิดว่าเขาเคยกำกับภาพยนตร์มาก่อนอะเขาก็จะมีมุมมองที่แบบ
ทั้งเนื้อเรื่องทั้งตัวนักแสดงอะ
แตกต่าง
แตกต่างจากผู้กำกับซีรีส์ทั่วไปเนาะซึ่งเราคิดว่าเฮ้ยไว้ใจได้นะ ต้องเป็นเรื่องที่น่าติดตามมากทุกคนก็ถ้าเกิดแบบทุกคนสนใจแนวมาเฟียเนอะแบบไม่จำเจหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เป็นซีรีส์ที่น่าจับตามอง แล้วก็เป็นซีรีส์ที่น่าจะมาแรงในปีนี้เลยก็ได้
น่าดูมาก
น่าดูมากจริงๆ
ใช่
ก็ฝาก KinnPorsche The Series ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากผลงานของพี่ Daemi คนที่เขียนนิยายเรื่องนี้ด้วยละกันเนาะ ถ้าเกิดใครยังไม่เคยไปอ่านก็
ก็ลอง
สามารถเข้าไปอ่านได้ในธันวลัยหรือว่าในลิสต์อะไรก็ได้นะคะทุกคน
ใช่
ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์
กด Subscribe ด้วยนะคะ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ใช่
วันนี้พวกเราสามคนนะคะ ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย